ไม่เลยกินนิดเดียวละวันนี้เอออืมมาทำแกงส้มกันดีกว่า มีปลานิ่นอยู่ตัวหนึ่งเพื่อนๆเนอะ แต่ว่าเราชอบกินแบบทอด แกงส้มก็ชอบนั่นแหละคนใต้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ต้องกินชอบกินแกงส้มถึงกันนี่ด้วยความที่ว่ามันมันมันเหนื่อยเพื่อนๆก็อยากกินให้มันเร็ว แต่ก็มานึกมา มาทอดปลาถึงแต่คิดว่าทอดปลาก็ทอดเออกับแกงส้ม มันน่าจะใช้เวลาพอๆกันก็เลยจัดการเลยแกงส้มเลยเพราะว่าปลาก็ทำมาเร็ว เครื่องก็สำเร็จรูปก็จัดการละเลงเครื่องเลย หม้อทำตาเอียดไปเพื่อนๆเนอะ แต่เดี๋ยวเราเติมน้ำข้ามเปียกไปรอบนึงแล้ว เราแอบเติมน้ำก็ไปอีกหนึ่งได้แล้วเพื่อนๆเนอะแต่เป็นน้ำข้ามเปียกนะปลาตัวนึงนี่เพื่อนๆเนอะหม้อก็เอียดมันก็พอดีนั่นแหละแต่ว่าตอนเราแกงมันทำได้ขัดหม้อนะดิถึงเราก็ต้องใส่ผักเข้าไปเลยลาวเพราะว่าแกงส้มถ้าไม่ใส่ผักมันกินไม่ร่อยถึงนี่ออดิบเราไปตัดเอาที่หลังบ้านเลยเปรี้ยวนี่ไปอย่างไวเลยเพื่อนๆเออ ออดิบก็ไปตัดคมมืออันนี้เพื่อนๆเออ เคี่ยวมันกันโลหูมั่งเลยมั่งแต่ก็ชอบมันเลยทำเปลือกกระบอกเดียวก็แต่ว่าไม่ใส่ผักมังมันก็ไม่ร่อยพอมันเดือดพอมันปรุงแล้วเราก็ชิมมันจะมั่งเลยนะเพื่อนๆนะไม่งั้นเราก็ไม่รู้เลยว่ามันร่อยหรือว่ามันไม่ร่อย พอรู้แล้วพอชิมแล้วเราก็ใช้ไปเลยไอ้ติ้งที่ว่ามันขาดขาดเกลือก็ใส่เกลือขาดน้ำตาลก็ใส่น้ำตาล ปรุงรสตามชอบรับรองเลยเพื่อนๆเฮ้อไอ้ยาละกาให้มันเดือดอยู่สักแป๊บแล้วก็ตักใส่ถ้วย เอาไปรับประทานเลยนะจ๊ะเพื่อนๆอร่อย แกงส้ม ขอบคุณที่เลคคลิปจนจบนะจ๊ะก็ติดตามกันบ้างนะจ๊ะ